สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะ เราก็มารดน้ำต้นโป๊ยเซียนกัน อ่า มีอะไรอยู่ในนี้นะ อ่า ผสมแล้วเมื่อกี้รดไปมั่งแล้ว จะมีนม นมหนึ่งกล่องนะ นมสดธรรมดา แล้วก็ อ่า เครื่องดื่มชูกำลังสองฝา กับผงชูรสห้าช้อนชาอยู่ในนี้ แล้วก็ไปผสมน้ำเจือจาง แล้วเราก็ไปรด ไปรดมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง เพราะว่า อันนี้จะเพิ่ม เพิ่มดอก เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันนะคะ เพิ่ม เพราะว่าต้นกระถางต้นโป๊ยเซียนตอนแรกก็ปลูกในนู่น เอ่อ ไว้ตรงนู้นมันร่มต้นไม้นะ ก็เลยไม่ค่อยออกดอก เดี๋ยวเราจะใช้สูตรนี้ดูสิว่าดอกอาจจะขึ้นไหมนี่ สังเกตดูดีๆนะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือยังไม่ออกดอก เดี๋ยวหลังจากที่เราลดไป แล้วก็ตั้ง เอา เอาออกมาตั้งนอกแดดนะ ให้มันรับแดดนะ สัก ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนตรงนี้ให้มันได้อากาศถ่ายเท อ่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำกัน เนี่ย ที่เราผสมแล้วเนี่ยแหละ ใส่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะ ในนี่มันที่รดน้ำเล็กนิดเดียวนะ อ่ะ แล้วก็มาผสมกับน้ำเปล่าอีกให้มันเจือจาง อ่า แล้วเดี๋ยวไปรดกัน นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ อ่ะ มีอยู่ตรงนี้ไม่กี่ต้นที่เรายังไม่ได้รด อ่ะ เดี๋ยวเราจะรดให้ดูโคนอันนี้รอเปลี่ยนกระถางด้วยแหละ กระถางยังเล็ก รดโคนให้ชุ่มๆไปเลยนะคะ อันนี้เริ่มออกแล้ว อันนี้ออกมา เอาออกแดดมาได้สักประมาณ อันนี้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันนะ ปลูกข้างบ้านไปเลย ให้รับแดด